อ่ะไปลูกปะเตรียมตัวไปใส่บาตรไปเร็ว มาทักทายวูดดี้ก่อนเร็วนี่ มาทักทายวูดดี้ก่อน ดิกจะไปใส่บาตร เออดิกจะไปใส่บาตรนะวูดดี้ เดี๋ยวค่อยมาเล่นด้วยกันลูกเดี๋ยวค่อยมาเล่นด้วยกัน เออ มาแล้วเจ้าจอมป่วนอีกตัวหนึ่งนี่ ครบแก๊งเลยนี่ ครบแก๊งเลย เดี๋ยวสายๆยายก็มาแก้เชือกให้หนูลูก เดี๋ยวค่อยออกมาเล่นด้วยกัน กุ้งกิ้งอย่าเพิ่งชวนดุกดิกเล่นลูกอย่าเพิ่งชวน ดุกดิกไม่มีสมาธิเลยอ่ะเวลาหนูมาเล่นอ่ะ ดุกดิกไม่ได้ใส่บาตรกับพ่อหนูนี่แหละ มามา ดิกมาลูกมาเดี๋ยวสายๆค่อยเล่นด้วยกันมาแล้ว ดูสิกุ้งกิ้งความซนของกุ้งกิ้ง เจ้าวูดี้ก็อยากออกมา สายๆยายก็จะมาแก้เชือกให้หนูนะลูก ไปละแม่ไปละแม่ไปก่อนนะ มาพากันมาเร็วเร็วเร็ว ดูสิ ดุกดิกอยากมาแต่กุ้งกิ้งนี่ขวางไว้ไม่ให้มาอยากเล่น ไปก่อนเด้อเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันพระเร็วเร็วเด็กดำ มาแล้วลูกมาเร็วเออมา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  กุ้งกิ้ง มาลูกมา มาดิกมาเร็วเร็ว ดูสิ <laughs> กุ้งกิ้งไม่ยอมกุ้งกิ้งไม่ยอม อยากเล่น ค่อนข้างที่จะ สนพอสมควรนะเจ้ากุ้งกิ้ง ดูสิดึงแขนดึงขาเขาไว้ไม่ให้เข้ามา มาลูกมาเร็ว ดูสิดูสิ ดุกดิกรำคาญละดุกดิกรำคาญละ โอ้ยฉันจะไปใส่บาตรอย่าเพิ่งสิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกุ้งกิ้งอย่าเพิ่งเล่น มาแล้วดุกดิกมาลูกมา มาเร็ว มาลูกมา เดี๋ยวจะเอาข้าวให้นกก่อนเนาะ นี่ ข้าวก้นบาตร เอาไว้ให้นกเดี๋ยวนกเข้ามากินแถวนี้แหละลูก อืม ให้นกกินลูกเดี๋ยวนกเข้ามากิน เอ้าหนูจะกินนี้มันไม่มีกับข้าว น่ะนกเข้ามาแล้วเห็นไหมเดี๋ยวนกก็จะมาหากินแล้วลูก เข้าบ้านเข้าบ้านลูกเข้าบ้านพากันเข้าบ้านเลย หมาใหญ่มาแล้วหมาใหญ่มาแล้ว อ่ะเอาไปเออไปคนละชิ้นนะพี่โจอี้ ไปเอาไป เนี่ยลูกอ่ะ คนละชิ้นอ่ะแดง คนละชิ้นเออเอาไป